วันนี้ทุกคนฟลุกมีเรื่องอะไรจะมาเล่าให้ฟัง พูดแล้วตลกตัวเองนะ แบบว่า ก็มาเตือนภัยก็แล้วกันเวลาที่เราจะ ไปทำธุรกรรม เวลาที่เราจะไปทำอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือตัวฟลุกเองเนาะ เฮาก็เป็นชาวนานี่ล่ะ แต่ว่า โอกาสที่เฮาได้มา มันอาจจะหลายกว่าผู้ชาวนาคนอื่นก็คือว่า เรามีช่องทางการจัดจำหน่ายช่องทางนู่นนี่นั่นที่มันแบบมันเยอะกว่าชาวนาที่เราต้อง ชาวนาที่เขาต้องไปขายข้าวให้กับโรงสี ทีเนี้ย เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม คือเนื่องจากธุรกิจอ่ะมันก็โตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพื้นที่ปลูกเราก็เยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ ฟลุกก็เป็นหนี้ธกส.อยู่ก้อนหนึ่งประมาณ 200,000 เนี่ยแหละ ทีนี้ ด้วยความที่เราไม่รู้อ่ะ เราก็ไปพักชำระหนี้กับเขา ตอนไปพักอ่ะ เราถามอยู่นะว่ามีผลอะไรไหมกับเครดิตบูโร เขาก็บอกบ่มีเด้บ่เป็นหยังดอก เฮาฟังจากเจ้าหน้าที่เฮาก็ใจชื้นแหละ เฮ้ย ไม่น่าจะมีปัญหา ทีนี้เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ไปพักชำระหนี้ และทีเนี้ยก็ต้องขอขอบคุณธนาคาร SME D-Bank นะครับ ที่แบบ เข้ามาแบบ 1 ให้ความรู้ 2ให้วงเงินกู้ ก็คือ 2 เท่าจากยอดขายนะครับ ก็คือ ฟุกก็มียอดขายแหละประมาณหนึ่ง ทั้งทำให้ผู้ส่งออกด้วย ทำอะไรด้วย มันก็หลายอย่างเนาะ ทีเนี้ย เอ้ย เราก็เลยมองว่า เงินกู้เนี่ยมันเป็นโอกาส ที่แบบจะทำให้เราบางทีอ่ะถ้าเราส่งออกเองได้ อย่างเงี้ย หรือเรามีเงินทุนที่ จะสามารถซื้อข้าวชาวบ้านได้เลยณช่วงนั้นๆอย่างเงี้ยครับ ชาวบ้านหลายคนก็ไม่ต้องรอที่แบบว่าต้องใช้เงินนะกว่าพุกจะมาซื้อข้าวนู่นนี่นั่น เพราะว่า เนื่องจากที่เราซื้อข้าวราคาสูงกว่า ทางโรงสีเนี่ย หรือว่ายังไงพุกก็ซื้อสูงกว่าอยู่แล้วปีล่าสุดเนี่ยปี 66/67 เนี่ย ฟุกก็ซื้อข้าวหอมมะลิอ่ะ กิโลละ20 บาท แสนละ 2,400 บ้านฟุกเนี่ยจะเรียกการซื้อขายแสนข้าวอย่างเงี้ยเป็นแสนเนี้ยแสนหนึ่งมี120กิโลก็คือ พอเวลาเราซื้อเราก็ซื้ออยู่แสนละ 2,400 นะฟุกก็ ถือว่าให้ราคาที่แบบ เอ้ย เราคิดว่าเราไปต่อได้ เพราะเราก็ไปต่อได้จริงๆ เพราะว่า คือมือที่แบบว่าเราจะไปขายต่อเนี่ยมันมีน้อย อย่างเช่น ฟุกขายฟุกเอาข้าวจากชาวบ้านมาใช่ไหมฟุกซื้อมากิโล20 บาท แล้วก็ไปขายต่อ มันขายต่อเลยอ่ะ มันไม่ต้องมีมือมาแบบ ยี่ปั๊วซาปั๊ว หรือแบบมีมือมาเยอะแยะมากมาย เราก็เอากำไรตรงนี้เอามาแบ่งให้ชาวบ้าน เพราะว่า พวกนายทุนพวกอะไรอย่างเงี้ย ผู้ส่งออกอ่ะเขาซื้อกันราคานี้กันอยู่แล้ว หรือว่าเหลื่อมๆเนี้ยนิดนึง อย่างเงี้ยครับ และอีกอย่างหนึ่งเราก็เคลมได้ว่าข้าวเรามันปลูกแบบปลอดสารเคมี ซึ่ง ถ้าให้หันกลับไปดูเนี่ย หญ้านะครับ หญ้าทั้งนั้นเลย อันนี้ก็จะเป็นแปลงปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ แต่ปีนี้ทดลองหว่านนะครับผม ปกติเราก็จะดำนา อ่ะ มาต่อกันที่ ตัวที่เราไปกู้เงินมาเนาะของ SME D Bank ทุกอย่างอะผ่านหมดแล้วล่ะ พวก statement พวกอะไรอย่างเงี้ย และทีนี้ มันไม่ผ่านตรงไหนรู้ไหม พอฟุกตรวจเครดิตบูโรปุ๊บ มันขึ้นเลย มันขึ้นฟ้องเลยว่า เนี่ยเรามีการปรับโครงสร้างหนี้นะ ตอนแรกที่แบบว่ารู้ว่าเราปรับโครงสร้างหนี้หน้าพวกเนี้ย ฮะ แล้วก็นึกไม่ออกเลยนะว่ามีการปรับอะไรของอะไรอีกไหมอย่างเงี้ย คือแบบเวอร์เวอร์อะเวอร์เวอร์งงๆแล้ว แล้วฟุกต้องทำไงต่อ เพราะว่าเนี่ยช่วงเดือนสิงหาเนี่ย ก็คือ เรามีออเดอร์จาก ผู้ส่งออกแล้วล่ะว่าเอ้ยอยากได้ข้าวหอมมะลิเท่านี้นะ 1 2 3 4เกิดอะไรขึ้น ก็คือ เงินมัดจำที่เขาเจ้าให้มา มันก็ถือว่ามันหลายล่ะ แต่ว่า คือมันไม่สามารถเอาข้าวออกมาหมดได้ในทีเดียว เราก็ต้องมีเงินเราสำรองมาด้วย คือข้าวมันก็เยอะพอสมควรเลยอย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันก็ทำให้เราเสียโอกาสไปอีก ก็ นี่แหละ ก็อาจจะไปขอความอนุเคราะห์นะครับ จาก เจ้าหน้าที่ของทาง SME D Bank อีกทีหนึ่งว่าเราสามารถทำอะไรได้อีกไหม ซึ่ง ถ้า ไอ้นี่อย่างนี้ก็ คือใครที่พักชำระหนี้อยู่นะครับ ตอนนี้ทางธกส.ก็ ถ้าคุณมีเงินแล้วเนี่ย คุณสามารถเอาเงินไปจ่ายได้ ไอ้เราอ่ะมีอยู่ ประมาณเนี้ยเรามีอยู่ เราก็เอาไปจ่ายได้ เราไม่ได้ติดอะไร แต่แบบตอนนั้นที่เราพักชำระหนี้ก็คือ เขาบอกว่า เอ้ย ไม่ติดเครดิตบูโรด้วย แล้วก็ ไม่ติดบูโรด้วย แล้วก็ได้พักดอกด้วย คือฟุกก็มองว่ามันเป็นโอกาสทั้งที่เราศึกษามาไม่ดีพอ นะครับ ก็เนี่ยแหละฝากเตือนไว้ว่าถ้า พี่ๆน้องๆที่เป็นเกษตรกรใครที่แบบว่ามีแบ็คเป็นธกส.อย่างเงี้ยครับก็ อาจจะ ระวังนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องเนี้ย ครับอาจจะต้องศึกษาให้ดีกว่านี้ก่อนไม่ใช่ว่าเอ้ยทางนู้นเขาอยากได้ยอดนู่นนี่นั่นก็ ไปให้เขาอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเขาเรียกเลยนะแบบเอ้ยเจ้าเป็นหนี้ธกส.ว่า มาปิดบ่มาปิดบ่จังซี่นะเอ้ยบ่แม่นมาปิดบ่มาพักบ่มาพักบ่มาพักกันเด้อ มันจังสิได้แบบ บ่ได้มีปัญหากับผู้ใดเจ้ามันมีครับมีปัญหาเลยล่ะ ตอนแรกเขาก็บอกบ่มีล่ะ ตัวดีเลย นี่แหละครับทุกคนก็เลย มันก็เลยแบบ มองได้หลาย มุมมองเนาะผมก็แบบ ไม่อยากไอ้เนี่ยนะไม่อยาก พูดเรื่องนี้เยอะก็แบบว่าเตือนกันไว้ว่า ถ้าเขามีโครงการอะไรอีกอยากให้ศึกษาอะไรให้ดีๆแล้วก็ดูว่าอนาคตเราอ่ะ กำลังจะไปทำอะไรต่อเราวางแผนอะไรต่อ1 2 3 4เราจะมีกู้เงินไหมเราจะทำนู่นนี่นั่นไหม คือหลังจากเนี้ยถ้าเครดิตบูโรมันไม่ผ่านเนาะ เราฟุกก็ จะต้องไปหาเงินจากพวกแหล่งเงินทุนที่มัน เป็นนอกระบบ หรืออาจจะปฏิเสธโอกาสครั้งนี้ไปเลยก็ได้ แต่ทีเนี้ย โอกาสที่เราได้รับมาแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าอีกกี่ปีกี่รอบกี่อะไรมันจะมาอีกใช่ไหม ก็ ใครที่ทำเกษตรอยู่ทำเกษตรแบบ เกษตรที่แบบแปรรูปเองเอามาจัดจำหน่ายเองเนี่ย ทางฟุกก็เป็นกำลังใจให้นะครับทุกคนมีโอกาสเติบโตหมดทุกคนแบบ มีทางไปหมดอยู่แล้วเพราะว่าเชื่อนี่ว่า ไม่ว่าคนไทยเองหรือว่าคนต่างชาติเองอ่ะ เขาทานข้าวอยู่แล้วถึงบางกลุ่มเขาอาจจะบริโภคพวกแป้งสาลีพวกขนมปังอะไรอย่างเงี้ย ก็อันนี้มันก็เรื่องของเขา นะครับ แต่เรามีของในมืออยู่แล้วบางทีไม่ต้องลดคุณค่าตัวเองมากก็ได้ฟุกเห็น ชาวนาที่เขาขายข้าวเองอ่ะ ขายถูกนะ ขายถูก บางทีถูกเกินไปถูกแบบถูกมากๆอ่ะ ก็เลยบอกว่าบางทีถ้ามาคำนวณแล้วขายให้โรงสีเป็นเงินก้อนใหญ่ๆมามันอาจจะ work กว่าอย่างเงี้ยนะก็คือ ถ้าอย่างราคาข้าวกล้องหอมมะลิเนาะทางเราถ้าขายส่งอ่ะ ก็อยู่ประมาณ50กว่าบาทอยู่แล้ว55ถึง59อย่างเงี้ยครับ เราขายปลีกเราก็ขายอยู่ประมาณ70บาทอย่างเงี้ยครับ ขายอันนี้คือขายอยู่ในห้างนะ นั่นแหละทุกคน ยังไงก็ ดูดีๆด้วยว่าเฮ้ยถ้าในอนาคตเราจะไปทำอะไรต่อเนี่ย เราอาจจะวางแผนให้ดีกว่านี้เราอาจจะวางแผนให้รอบคอบกว่านี้ ปรึกษากับคนที่เขามีความรู้จริงๆ บางทีเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้อาจจะให้ความรู้เรา 100% นะครับ ก็ ทานข้าวให้อร่อยมีสุขภาพที่ดีขึ้นในทุกๆวันครับ ไปแล้วบ๊ายบาย